สวัสดีครับรถคันนี้นะครับเป็นรถโปรตอนนะครับเป็นรถโปรตอนที่ เป็นรถที่สำหรับเอาไว้ลงสนามแข่งนะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นรถแข่งนะครับวันนี้นะครับมาดัดแปลงแอร์ไฟฟ้า DC นะครับใส่แทนคอมแอร์เดิมเนื่องจากว่าคอมแอร์เดิมนะครับดึงจากเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ แรงม้าของเครื่องยนต์ตกไปนะครับวันนี้มาใส่คอมไฟฟ้านะครับแรงม้าของเครื่องยนต์ก็เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของการติดตั้งวันนี้นะครับเจ้าของจริงๆแล้วเจ้าของได้ทำมาแล้วนะครับก็คือติดตั้งคอมแอร์มาให้เรียบร้อยแต่ทำแล้วความเย็นไม่เกิดนะครับความเย็นไม่เพียงพอนะครับด้วยเหตุที่ว่าในเรื่องของการระบายความร้อนของระบบแอร์ไม่เพียงพอวันนี้ มาให้ ช่างผมทำกันก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับความเย็นก็ออกมาถือว่าตามความต้องการนะครับค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับดูภายในของรถคันนี้นะครับก็มีเหล็กที่คอย สร้างความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการขับขี่นะครับในเรื่องของการลงสนามแข่ง นะครับก็เท่าที่เห็นก็คือเป็นรถที่ต้องการที่จะดัดแปลงทุกอย่างนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักที่เบาเพื่อให้ประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนมีประสิทธิภาพที่สูงสุดในเรื่องของคือความเย็นตามที่เจ้าของรถต้องการถือว่า ประสบผลสำเร็จในการทำให้ขับรถคันนี้ สามารถที่จะขับในช่วงเวลาที่ต้องการแข่งลงสนามโดยไม่กินกำลังเครื่องยนต์โดยไม่หนักเครื่องยนต์ด้วยแอร์ไฟฟ้า DC นะครับถือว่าได้ประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับคอมแอร์ไฟฟ้าหรือระบบแอร์ไฟฟ้าในเรื่องของการพัฒนานะครับเรื่องของการพัฒนาแอร์ที่ใช้สายพานเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับถือว่าตอบโจทย์ในยุคของการเปลี่ยนแปลงนะครับในการเปลี่ยนแปลงการใช้ พลังงานจากต้นกำลังจากเครื่องยนต์ตอนนี้ไม่ครับเป็นต้นกำลังที่มาจากไดชาร์จนะครับรวมถึงแบตเตอรี่นะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งใหม่นะครับที่ ในระบบของการทำความเย็นในรถยนต์นะครับ สนใจหรือไม่เข้าใจในระบบแอร์ไฟฟ้า DC หรือว่าช่างต้องการศึกษาแอร์ไฟฟ้า DC หรือว่า ท่านใดที่ต้องการจะสั่งซื้อและไปติดตั้งเองนะครับผมก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับจำหน่ายด้วยนะครับใครต้องการซื้อก็ขายนะครับใครต้องการมาติดตั้งก็ติดตั้งนะครับหรือว่าช่างต้องการแนวในการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับไม่เข้าใจในระบบนะครับไม่เข้าใจในเรื่องของการติดตั้งก็โทรหาปรึกษานะครับก็ จำหน่ายแล้วก็ให้คำปรึกษาอีกด้วยนะครับก็ถ้าหากว่าทำแล้วไม่เย็นก็สามารถที่จะวิดีโอคอลนะครับผมก็ยินดีที่จะ สละเวลานะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ หลังจากการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็อย่างน้อยๆคือรับประกัน 6 เดือน แถม service ให้ฟรีๆนะครับในเรื่องของระบบอื่นๆให้ 1 ปีนะครับ สนใจเรื่องแอร์ไฟฟ้าก็โทรหาผมนะครับ 065-874-5459 ขอบคุณครับ
บินแม้เหน็บหนาวใช่ว่าเราจะจากกันนิรันดร์ไป